មកករណីហើយមកករណីហើយភ្លើងឆេះចការមុនភ្លើងឆេះចការមុន
អឺមើលណាអឺអូវព្រំសំណាងលេងពោះបាច់ពោះទឹកមុនដាក់ទឹកលេងឆេះលិចភ្លើង។
ចូលមកភ្លើងឆេះលុតអត់ឈ្នះមានដាក់បន្ថែមដល់កឆាប។
អស់ហើយបងប្អូនអើយឆេះអស់ហើយមានអីទុកជាប់ឆេះអស់ខាងលើចុះមកក្រោមសម្ភារៈអីអស់ហើយ។
โอ้โห โอ้โห จะใช้คำว่าสมน้ำหน้าหรือว่าหัวเราะดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือผลงานชิ้นโบแดงของวีรบุรุษนะฮะแห่งชาติทหารเขมรครับท่านผู้ชมครับ
ฮ่าฮ่า
นะจุดไฟนะจุดไฟหวังเพื่อทำลายนะฮะด้วยมลพิษให้กองกำลังทหารไทยนั้นเมาหมอง หลังจากที่มีการต่อสู้กันนะฮะจบลงด้วยชัยชนะของทหารไทย แต่ยังไม่จบลงครับท่านผู้ชมครับเขมรพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะเอาชนะไทย แต่สุดท้ายไม่มีผล และวันนี้บอกเลยว่ากรรมตามสนอง กรรมนำตามทันก็ว่าได้บอแจ๊บ
ใช่ครับ ก็แน่นอนแหละทหารเขมรก็คิดว่าตัวเองนี่โอ้โหมีไอเดียบรรเจิด
โอ้โห
คราวนี้แหละมีจะได้ทำร้ายคนไทยทำร้ายประเทศไทยโดยไม่ต้องใช้อาวุธนะฮะจะใช้มลพิษแทนว่าอย่างนั้น
โอ้โห โอ้โห
คิดว่าลมจะพัดเป่าไฟควันไฟมาฝั่งไทยที่ไหนได้บาโบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงครับ
อ่ะ อ่ะฮะ มีจริง
บาปกรรมมีจริงครับจุดเองเผาเองเผาตัวเองครับทุกคน
มีจริง โอ้โห อ้าว
โอ้โหรู้หรือเปล่าที่ไฟเผาอย่างนั้นบาโบมันคือยุ้งข้าวมันคืออ่าเล้าข้าวโพดและก็มันต่างๆที่เขาเก็บไว้ตรงนั้นเอาไว้กินนะฮะเพราะมันเป็นไร่ของพวกเขา
โอ้โห อ่า
นะครับก็เป็นอาหารเป็นเสบียงของทหารเขมรนะครับแล้วก็ลูกเมียทหารเขมรนะครับตอนเนี้ยวอดไปเยอะแยะมากมาย
โอ้โหจะเอาอะไรกินทีนี้จะเอาอะไรกินท่านผู้ชมครับ
ก็มาโอ้บองเอยบองเอย
ไฟไม่มีตานะครับ วิธีการแบบนี้นี่แหละครับ บุคคลที่บอกกันเลยว่า เป็นบุคคลที่ฉลาดนะฮะ บุคคลที่ประเทศไทยแรงงานที่ประเทศไทยขาดไม่ได้
โอ้โห
นะครับแนวคิดของพวกคุณแบบนี้พอกลับไปนะครับไม่มีอะไรทำไปสมัครเป็นทหาร พอสมัครเป็นทหาร สิ่งที่พวกคุณเรียนรู้จากประเทศไทย พวกคุณไม่มีไอเดียอะไรเลยเหรอ การที่มาทำงานในประเทศไทยไม่มีไอเดียไอเดียไม่มีการที่จะประดิษฐ์สร้างสรรค์ขึ้นมา
อืม
คุณคิดได้ยังไง จุดหญ้าจุดป่า ให้เกิด ไฟไหม้
ให้เกิดควันให้มลพิษ
หวังเพื่อจะให้มีควันมลพิษแต่ควันเหล่านั้นน่ะไฟเหล่านั้นน่ะกลับกลายเป็นดับไม่ทันวอดนะฮะ
อือหือ วอด
เห็นไหมครับผมอยากจะตอกย้ำพวกคุณว่าบาปกรรมสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยแม้แต่การเหยียบย่ำประเทศไทยเหยียบย่ำธงชาติไทยเนี่ยพูดจาให้ร้ายประเทศไทยและวันนี้นะครับเราเกิดไฟ มหึมาอย่าเล่นกับไฟ หมอแจ๊บ
ใช่ครับแน่นอนก็คือพวกคุณเนี่ย ถ้าเกิดพวกคุณดูดีๆศึกษาให้ดีจะรู้ว่าประเทศไทยทำไมเขาห้ามเผาป่านะครับเขาห้ามเผาป่าผิดกฎหมายนะประเทศไทยแต่ว่าเขมรเผาอยู่ฝั่งเขมรไทยเขาก็เอากฎหมายไปลงโทษไม่ได้ตรงนั้นหรอกฮะแต่ว่าทุกคุณรู้หรือยังเห็นหรือยังที่ผมบอกว่าบาปกรรมมีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงพวกคุณคิดคิดว่าเป็นไอเดียที่บรรเจิดแล้ว
อ่า ไม่ได้ โอ้โห
ว่าโอ้ไฟจะต้องมาควันไฟต้องมาฝั่งไทยแน่นอนเพราะลมพัดมาทางนี้ทำไมอยู่ๆลมเปลี่ยนทิศอะครับ
โอ้โห อ้าว
พัดเอาควันกลับไปฝั่งคุณไม่พอฮะ
อ้าว
ยังเอาเปลวเพลิงนี่ไปเผาไหม้นะฮะเล้าข้าวของพวกคุณนะครับที่เก็บอาหารที่เก็บเสบียงของคุณให้วอดวายอย่างเงี้ยนะฮะนี่นะถึงบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงบาปกรรมมีจริงคนไทยเขาไม่คิดทำร้ายพวกคุณด้วยวิธีสกปรกแบบนี้นะครับ
โอ้โห
เขาทำเขาตอบโต้ตามวิธีการของลูกผู้ชายของชายชาติทหารแต่เขมรฮะแพ้ไม่รู้จักแพ้นะครับมาพาน
อ่ะ ไม่รู้นะครับ
แล้วคิดว่าจะเอาชนะเขาด้วยวิธีแบบนี้นะที่ไหนได้ฮะเป็นไงบาปกรรมเขาทำงานแล้วฮะ เอาง่ายๆเลยเขาตามทันควันเลย
โอ้โห
โอ้ดับยังไงก็ไม่ไหวจุดเองเผาเองนะหมอโบ้ไม่อย่าอย่าหาว่านี่เป็นคนใดทำนะฮะคลิปวิดีโอก็คนเขมรถ่ายมาทั้งหมดเลยนะครับผม
นะฮะ
นะ
นี่แหละว่าจะคือแนวคิดที่ไม่พัฒนาพวกคุณไม่พัฒนาแนวคิดของพวกคุณเองและพวกคุณจะพัฒนาประเทศชาติให้บ้านเมืองของพวกคุณจะ เจริญได้ยังไง
ใช่ครับ
คุณทำหวังหวังว่าให้คนไทยเจ็บใจให้คนไทยเจ็บใจสุดท้ายแล้วใครเจ็บใจหรือพวกคุณไม่เจ็บใจพวกคุณทำเองก็ของคุณเองรับผิดชอบเองไม่เจ็บใจใช่ไหมคนไทยหัวเราะเลยครับคนไทยหัวเราะแนวแนวทางแบบเนี้ยนะฮะ
แน่นอน
ยุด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 วิธีการแบบนี้นะ นะในการต่อสู้พวกคุณเนี่ย พวกคุณทำเยอะๆเลยฮะแบบนี้ทำเยอะๆ
อ่า
ทำเยอะๆนะครับมีเท่าไหร่เนี่ยอันนี้คือบอกกันเลยว่ามันยิ่งกว่าศัตรูนะหมอแจ๊บ
แน่นอน
นี่คือศัตรูภายในบ้านของตัวเองเผาบ้านเผาเมืองตัวเอง
ใช่ครับก็เนี่ยบอจะอยากเอาคลิปวิดีโอนี้มาก็บอกว่าอยากเอาคลิปวิดีโอนี้มาสะท้อนให้คนเขมรได้เห็นว่าสิ่งที่พวกเราพูดในวันนี้นะ
อืม
ถ้าพวกคุณคิดดีๆพิจารณาดีๆจะรู้เลยว่าการกระทำเนี่ยมันเกิดจากตัวพวกคุณล้วนๆเลยฮะแล้วอย่ามาโทษพวกเราอย่ามาโทษใครว่าไอ้คนนั้นพูดให้พวกเราอย่างนี้คนนี้ว่าให้พวกเราอย่างนั้นนี่คือการกระทำของพวกคุณบอโบ
อ่ะ หมอแจ๊บแล้วจะทันไหมเนี่ย นะครับว่าเอามาให้ดูแล้วจะทันไหมเนี่ยว่าทำไปแล้วเนี่ย
มันจะมีอีกหลายอย่างที่เขากำลังคิดที่จะทำเพราะพวกเขานั้นคิดอยู่ตลอดอยากเอาชนะประเทศไทย
โอ้ หยุดเลยครับหยุดคิดเลยครับเอาเวลานี้เอาเวลานี้ไปหาบ้านเรือนให้กับประชาชนที่อพยพจากบ้านน้องจานอยู่เอาเวลานี้ไปคิดว่าจะ เอาอะไรให้ประชาชนตัวเองกินงานที่จะให้ประชาชนตัวเองทำนะครับเพราะสิ่งที่ทำแบบเนี้ย
ใช่
สิ่งที่ทำอย่างเนี้ยพวกคุณจะเอาชนะเนี่ยพวกคุณกำลังสู้กับตัวเอง สู้กับใจของพวกคุณเอง สู้กับแนวคิดของพวกคุณเอง อย่าบอกนะว่าโทษประเทศไทย
โอ้โห
แรงงานที่เคยมาทำงานในประเทศไทยกลับไปเป็นทหาร จะบอกว่าคนไทยไม่ได้สอนความฉลาดให้กับแรงงานเหล่านั้นเลยเหรอหรือว่าพวกเขาไม่รับรู้เขาไม่รับเอาเขาไม่เอาเขาไม่ฟังเขาไม่เรียนรู้เปล่าแจ๊บ
คือเขาไม่ยอมรับเอา
โอ้
เขาไม่ยอมเรียนรู้เขาไม่ยอมปฏิบัติตามเพราะเขาอคติบอโบเขามาประเทศไทยเขาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์เท่านั้นเขาไม่ได้มาซึมซับวัฒนธรรมไทยนะครับไม่ได้มาเอาสิ่งที่ดีกลับไปนะครับพวกเขามาเอาแค่ผลประโยชน์ได้ผลประโยชน์แล้วพวกเขาก็ไปไปแล้วเขาพวกเขาก็ลืมพวกเขาก็เนรคุณครับบอโบเห็นไหมหลายครั้งอยู่ประเทศไทยชื่นชมประเทศไทยนะครับโอ้โหอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้พอกลับไปถึงบ้านมันต่างจากคนลาวนะคนลาวไปถึงลาวยังโอ้ยังชื่นชม
ย โอ้ย อ้าว โอ้โห อ่ะ โอ้โห อ่ะ อ่ะ โอ้โห อ
ยังกราบขอบคุณผืนแผ่นดินืไทยนู่นนั่นนี่แต่เขมรมีไหมไม่มีครับมีแต่พวกเราเฮ้ยพวกเราเป็นคุณอะไรของพวกคุณพวกเราเสียเงินพวกเราทำบัตรพวกเราไม่อ้ยู่ฟรีกินฟรีมันต่างกันมากครับโอ้โห
ม อื ม อ่าฮะ โอ ย เนี่ย โอ้โหจะมีอคติอะไรกับประเทศไทยนักหนาประวัติศาสตร์นะพวกคุณย้อนยุคย้อนไปแก้ไขอะไรได้ไหมเนี่ยทำไมพวกคุณไม่อยู่กับปัจจุบัน
นั่นสิครับ
ทำไมพวกคุณไม่สร้างมิตรภาพให้มันดี
ใช่ครับ
ทำไมพวกคุณไม่คิดดีทำดีนะสิ่งดีๆประเทศไทยนะพวกคุณได้อานิสงส์ได้ประโยชน์อะไรมากมายและวันนี้พวกคุณเพียงแค่จับปืนพวกคุณก็ฮึกเหิมเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
ลูกปืนพวกคุณมันหมดแล้วนะเนี่ยลูกปืนหมดและพวกคุณจะทำยังไงพวกคุณจะเอาชนะไทยแบบไหนตอนนี้ผมไม่รู้ว่าพวกคุณคิดอะไรอยู่พวกคุณซุ่มอะไรอยู่พวกคุณรอนะครับอยากจะให้มีรอบสามว่ากันเถอะ
โอ้โห
บอแจ๊บ
ก็คือ พวกคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากมีสันติภาพอยาก มีมิตรภาพที่ดีต่อกันเนี่ยมันต้องสร้างกันสองฝ่ายนะครับจะให้ไทยเนี่ยเขาตามสร้างมิตรภาพกับพวกคุณเนี่ยไม่ได้นะฮะเขาเป็นประเทศใหญ่เป็นประเทศที่ให้ความช่วยเหลือไม่ใช่เป็นประเทศที่ขอความช่วยเหลือเหมือนพวกคุณอันดับแรกจริงๆแล้วพวกคุณต้องเป็นคนยื่นมิตรภาพมิตรไมตรีให้กับเขาแบบเต็มร้อยให้เขาเห็นถึงความจริงใจนะครับ
อ่ะ
ถ้าพวกคุณมีความจริงใจนะพวกคุณยื่นมาปุ๊บเชื่อไหมฮะประเทศไทยเขารู้เขาพิจารณาเองได้นะครับในส่วนนี้เพราะเขาคือประเทศที่ให้ความช่วยเหลือไม่ใช่ขอความช่วยเหลือบาโบ
อ่ะ อื ม
นะครับ
ก็ตอนนี้นะครับผมคิดว่าทหารที่จุดไฟแบบเนี้ยถ้ารัฐบาลเขารู้นะไม่ผิดนะหมอแจ๊บ
ไม่ผิด
ไม่ผิดเพราะว่าเขาพยายามจะทำร้ายไทย
โอ้โห
เพียงแต่มันไม่สำเร็จจิตใจเขาอยากจะทำร้าย รัฐบาลเขาเชิดชูอยู่แล้วนะฮะสิ่งที่เราเห็นแบบเนี้ย มันสอนอะไรครับ
ครับ
ฝากคนไทยคอมเมนต์นะฮะ
ใช่ครับ
จะซ้ำเติมจะหัวเราะจะดีใจจะโศกเศร้าหรือว่าจะสมน้ำหน้าหรือว่าจะให้กำลังใจทหารเขมรนะครับ
เต็มที่เลย
ช่วยคอมเมนต์นะครับ
ครับผม สวัสดีครับ